โค้ชก็สรุปออกมาให้นะคะเป็นสี่หัวข้อนะคะที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เราไม่สามารถจะมองเห็นสีได้เหมือนกับคนที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการหา Personal Color หรือ Wow Color มันก็จะมีสี่เรื่องหลักๆด้วยกันนะคะ เรื่องแรกคือความรู้ค่ะ เราไม่มีองค์ความรู้แบบเดียวกับที่ Image Coach มีหรือว่าผู้เชี่ยวชาญที่เขาทำ Personal Color ให้พวกคุณเนี่ยมี ก็จะมีทางภาคทฤษฎีและภาคเก็บเกี่ยวประสบการณ์ คือการลงมือปฏิบัติมาอย่างยาวนานและสั่งสมประสบการณ์ในเรื่องของการมองเห็นสีมาเยอะ จึงออกมาเป็นข้อที่สองคือ ตาของคุณนะคะไม่สามารถมองเห็นสีได้อย่างแตกต่างกัน เนื่องจากตาไม่เคยถูกฝึกเทรนมาในเรื่องของสีที่มันหลากหลาย โดยเฉพาะสีที่เราจะต้องเข้าใจในเรื่องของฤดูกาลที่มันเกิดความต่อเนื่องสอดคล้องกันของสี่ฤดูนะคะ อุณหภูมิมิติของแสงสีเงานะคะ ที่เราจะยังไม่เข้าใจนะคะ แล้วก็ดวงตาไม่สามารถแยกแยะสีได้ เนื่องจากตาถูกยังไม่ถูกฝึกเทรนให้มองเห็นสีได้มากพอนั่นเองค่ะ ข้อที่สาม อันนี้เป็นเรื่องภายในของเราละ เรื่องจากความชอบและความไม่ชอบ อาจจะมีประสบการณ์ต่อสีใดสีหนึ่ง เป็นไปในทางบวกหรือเป็นไปในทางลบนั่นเองค่ะ ข้อสี่เกิดจากสังคม การยอมรับในสังคมนั้นๆ ถ้าเรานะคะใช้สีที่มันแตกต่างจากคนในสังคมนั้นยอมรับ ถ้าเราจะเป็นคนที่ดูมี value premium เราจะต้องใช้แค่สีขาวสีดำสีเบจสีครีม เราก็จะกลัวเรื่องของการใช้สี เพราะกลัวใช้สีผิดนั่นเอง ทีนี้ในเรื่องทั้งสี่หัวข้อนี้ค่ะ การมาทำ personal color หรือการหา wow color สามารถช่วยแก้ปัญหาทั้งหมดได้ ที่เหลือเป็นเรื่องของการได้ใช้สีจริงๆของคุณนะคะ ซึ่งสีนั้นนะคะ มันอาจจะมีใน palette อาจจะเป็นสีที่คุณคาดไม่ถึงเลยนะคะ แต่ตอนที่คุณเทียบสีแล้วเนี่ย คุณจะเห็นตัวเองอย่างเข้าใจและอย่างถ่องแท้เลยนะคะ ที่ไม่ต้องมีคำอธิบายอะไรใดๆ เหมือนคุณได้เข้ากลับไปเห็นตัวเองอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะดู
เวลาที่เรา
cool กับ warm อะค่ะ ทำไมนะคะเราถึงใช้ตาเปล่ามองสีที่เป็น cool กับ warm ไม่ได้ เนื่องจากว่าที่โค้ชนะคะ หรือผู้เชี่ยวชาญในการหา wow color หรือทำวิเคราะห์หา personal color ให้คุณเนี่ย เขาต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าผ้า drape นะคะ draping แบบนี้ อันนี้คือผ้า drape นะคะที่อยู่ในมือโค้ช ผ้า drape แบบนี้นะคะนำเอานะคะแสงที่ตกกระทบสีผ้าเนี่ยค่ะสะท้อนสีที่อยู่ใต้ผิวของเราขึ้นมาคำว่า undertone กับ skin tone นะคะ ให้พวกเราเข้าใจก่อนว่าการที่ โค้ชนะคะเทียบสีให้เนี่ยก็คือการหาสีใต้ผิวหรือว่า undertone นะคะสีของ undertone เนี่ยจะเป็นสีที่เป็นธรรมชาติดั้งเดิม เม็ดสีเม็ดเลือดแดงนะคะที่ต่างกัน เม็ดสีเมลานินน้ำเหลืองของเรานะคะก็จะมีสีที่ต่างกันนะคะแล้วก็ชั้นผิวของเราที่เป็นสีที่อยู่ใต้ผิวหนังของเรานะคะ ที่มันแตกต่างกัน ซึ่งเซตผ้าเดฟเนี่ยจะเป็นสีที่ตรงกันกับอุณหภูมิของ undertone ของผิวของผมของตานะคะว่าแกนหรือมิติของสีผิวสีผมสีตาของเราเนี่ยจะได้เป็น undertone ที่เป็น warm undertone หรือ cool undertone แล้ว skin tone ล่ะโค้ช skin tone คืออะไรนะคะ skin tone ก็คือสีผิวที่เรามองเห็นภายนอกอย่างนี้เลยค่ะ อย่างทุกคนมองเห็นโค้ชโค้ชเป็นคนเอเชียใช่ไหมเราเป็นคนไทย ดังนั้นโทนสีที่เป็น skin tone ของเรา มันก็จะแสดงออกว่าเป็นสีเหลือง บางคนมองเห็นชัดว่าอมชมพู บางคนมองเห็นชัดว่าผิวคล้ำออกน้ำตาล สีผิวอมน้ำผึ้งอย่างโค้ชเนี่ยไม่ได้เป็นผิวขาวอมชมพู ไม่ได้เป็นสีผิวที่ดูเหมือนจะเป็นคนที่เป็น cool undertone ได้เลย แต่พอตอนที่โค้ชเทียบสีนะคะ ตอนที่เรียนเนี่ยกลายเป็นว่านะคะอาจารย์เทียบให้โค้ชเป็น cool undertone ก็สร้างความประหลาดใจให้กับตัวโค้ชเองมากเลยเหมือนกันนะคะ จะมีคนใกล้ๆตัวโค้ชหรือคนที่เคยมาเทียบสีอะค่ะ จะมีความงงกับในเรื่องของแบบข้อมูลที่เคยได้มาแล้ว กับสิ่งที่เขามองเห็นด้วยตาแล้วมองไม่ออก ให้ดูสีผิวของตัวเองนะคะ อย่ามองแค่สีผ้า และเราไม่ได้ต้องการให้รู้สึกโฟกัสไปที่สีผ้า เราต้องการให้สีผ้านั้นนะดึงเอาสีใต้ผิวนะคะ ที่เป็นสีที่เป็น original สีที่เป็นธรรมชาติของคุณขึ้นมา และทำให้เกิดความ balance and harmony สมดุลและกลมกลืนนะคะอย่าแล้วก็นะคะต่อให้คุณอยู่ในสีที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปแต่อยู่ใน palette สีที่ใช่ ก็ยังคงอยู่ในธีมหรือว่าอยู่ในพลังงานของบรรยากาศของสีที่อยู่ในฤดูกาลนั้นๆด้วยนะคะ พวกเราเคยมีข้อมูลกันไหมคะว่าเราเนี่ยสามารถหาสีที่เป็น warm กับ cool undertone ได้เอง โดยที่วิธีการทั่วไปนะคะที่ในการหาสี undertone ของเราว่าเราเป็น warm undertone หรือ cool undertone คนคนหนึ่งนะคะ ถ้าเขาเป็น warm undertone แบบ pure สีของเส้นเลือดที่แสดงออกขึ้นมาบนผิวที่เห็นได้ชัด ก็คือสีเขียว เป็นเขียวอมเหลือง เขียวมาก เขียวเข้ม เขียวคล้ำแบบฝั่งเขียวไว้นะ ก็จะเป็นคนที่เป็น warm undertone เบสนะคะของสีก็คือสีเหลือง คุณจะใช้เสื้อผ้าสีอะไรก็ตาม คุณต้องเอาสีเหลืองเข้าไปผสมสีนั้นด้วยเสมอ ใช้ได้ดีกับคนที่เป็น warm undertone กลุ่มของ cool undertone นะคะ สีเส้นเลือดที่แสดงออกมาบนผิวเนี่ย จะต้องเป็นสีน้ำเงิน สีม่วง อันนี้คือแบบชัดๆเลยนะ แล้วคนที่อยู่กึ่งๆอ่ะตรงกลางที่โค้ชบอกว่าเริ่มเป็นสีเขียวแต่เป็นเขียวที่ปนน้ำเงิน เป็นสีเขียวที่รู้สึกถึงความอมน้ำเงินเข้ามาหรือน้ำเงินอมเขียวเข้ามา หรือว่ามีสีเส้นเลือดสองสีขึ้นมาทั้งสีม่วง สีเขียวนะคะ และสีน้ำเงินนะคะ อย่างของโค้ชนะคะ โค้ชจะเป็นสีเขียวขึ้นมาแล้วก็มีสีม่วงด้วย ซึ่งถ้าคนที่มีลักษณะนี้เรียกว่า neutral undertone เป็นคนที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง warm undertone และ cool undertone ค่ะอ่าถ้าใครนะคะที่ผิวเนี่ยบางจนกระทั่งเห็นเส้นเลือดได้ชัดเจนขนาดนี้ คุณอาจจะทายตัวเองถูกก็ได้ว่าคุณเป็น warm undertone หรือ cool undertone ทีนี้มองไม่ออกเลยจริงๆค่ะ วิธีที่สองที่เขาใช้กันก็คือการใช้เครื่องประดับร้อนหรือเย็นนะคะ ก็คือใช้เครื่องประดับสีทองหรือเครื่องประดับสีเงินมา คนที่เป็น neutral ล่ะ ก็คือเรียกว่าใช้ได้ทั้งเครื่องประดับร้อนและเครื่องประดับเย็น แต่ปัญหาก็คือว่าไม่เห็นจะต่างกันเลยค่ะ อ่ะ ถ้ามีคำนี้เมื่อไหร่ แล้วเราเห็นแบบนี้ ว่าไม่เห็นจะต่างกันเลยค่ะ ก็ดูใช้ได้ทั้งเงินและทอง ก็ให้ประมาณการว่าคุณอาจจะเป็น neutral undertone นะคะ ก็คือใช้ได้ทั้ง warm และ cool ทำไมเราไม่หา personal color จาก skin tone ล่ะ มันไม่ได้ เพราะเนื่องจากเราต้องการหาสีที่เป็น original ธรรมชาติ balance and harmony ที่เป็นธรรมชาติของบุคคลคนนั้นจริงๆ ซึ่งธรรมชาตินั้นอ่ะมันจะไม่เปลี่ยนไป เป็นสีที่เทียบไป คือเรียกว่าเป็นสีที่คุณสามารถใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะ แต่ว่าสีที่เป็น skin tone มันอาจจะเปลี่ยนตามสภาวะที่ผิวของคุณน่ะเปลี่ยนไปอย่างเช่นถ้าคุณไปออกทะเลมา สีที่คุณเคยใช้อาจจะใช้ไม่ได้นะคะ หรือว่าช่วงนี้คือนอนดึกนะคะ หรือป่วยไม่สบาย มีการทานยาบางตัวที่ส่งผลทำให้เม็ดสีผิวหรือสีตาเหลืองขึ้นนะคะ มันก็จะทำให้แบบสีเสื้อผ้าบางอย่างก็ต้องเปลี่ยนไป ดังนั้นนะคะสีที่เป็น palette ของฤดูที่ใช่หรือ palette ที่ใช่หรือ wow color นะคะ ก็จะได้สีที่คุณสามารถใช้ได้ตลอดชีพนั่นเองค่ะ มันก็จะสะดวกง่ายสบายมากขึ้นนะคะ โค้ชก็จะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่าผ้าเดฟนะซึ่งผ้าเดฟนะคะก็จะมีสเกลเหมือนกับเราวัดอุณหภูมิของผิวอะค่ะ ถ้าเป็นอุณหภูมิที่เข้ากัน Balance and Harmony กับเซตเนี้ยก็จะเป็น Warm หรือ Cool หรือ Neutral นั่นเองค่ะ ดังนั้นความแม่นยำในการเทียบผ้าเดฟเนี่ยจะแม่นยำกว่าการที่เราใช้ตาที่เกิดจากตาของเราแต่ละคนก็จะมีประสบการณ์ในเรื่องของสีที่ต่างกันด้วยใช่ไหมคะ แต่เมื่อไหร่ที่มีผ้าเดฟปุ๊บแล้วมาเทียบมันจะเห็นชัดเจน อ่ะทีนี้โค้ชจะให้ทุกคนลองฝึกจากโค้ชนะ แต่เนื่องจากโค้ชเนี่ยมีการแต่งหน้าทาสีลิปแล้ว มันก็จะมีความ challenge มีความท้าทายนิดนึงนะคะ ใคร ดูได้ก็ดูนะ แต่ว่าด้วยความที่โค้ชอะแต่งหน้าแล้วก็อยู่ในผมสีธรรมชาติของโค้ชตอนนี้ก่อนที่มันจะขาวไปตามวัยนะคะ นี่คือสีผมธรรมชาติของโค้ชแล้วก็แต่งตัวด้วยโทนสีที่เป็น palette ของโค้ชดังนั้นทุกคนก็อาจจะสามารถมองเห็นความ balance and harmony บางอย่างของทั้ง สาม เซตนี้นะคะ ที่โค้ชจะให้พวกเราทุกคนลองฝึกสายตาดูเนาะโค้ชจะเริ่มจากเซตที่คนไทยส่วนใหญ่และโค้ชเองตอนแรกนะคะ ก็เข้าใจว่าตัวเองจะเป็น warm นะคะ ให้พวกเราดูเซตผ้านะคะ เซตผ้านี้นะคะเป็นของทางคุณคาเรนบันเจอร์ที่เป็นระดับเอ่อ ซี ไอ พี ของทาง เอ ไอ ซี ไอ นะคะ เซตผ้านี้เป็นเซตผ้าที่ได้รับการรับรองนะคะของอาจารย์ที่มาจาก เอ ไอ ซี ไอ นะคะ ก็จะได้มาตรฐานมากๆเลยค่ะ อืม เราจะเริ่มจากนะคะ palette ที่ชื่อว่า Warm Undertone นะคะ ผ้าเดฟที่เป็น Undertone เนี่ย ก็คือจะแทนสีผม สีผิว สีตา สีเม็ดเลือดแดงนะคะ สีของตาขาวนะคะ สีของเอ่อเม็ดสีเมลานินนะคะ แล้วก็พวกน้ำเหลืองอะค่ะ อันนี้คือ Warm Undertone นะคะ ก็ลองดูไปเนาะ มันจะต้อง Balance and Harmony นะคะ นี่คือสีขาวของ Warm นะคะ สีแดงหรือแทนเม็ดเลือดแดงของคนที่เป็น Warm Undertone มองเห็นชัดไหม สีที่เป็นแทนแบบเม็ดสีเมลานินหรือสีผิวที่เข้ม ที่แบบเทียบไปต้องทำตาโตไปด้วยเพื่อ อ่ะ มีใครเห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างบนหน้าโค้ชไหม เซตต่อมานะคะ นี่คือเซตที่เรียกว่า Cool Undertone นะคะ อ่ะ นี่คือ Cool Undertone ก็สามารถใช้สีเสื้อผ้าที่เป็นสีเหล่านี้ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสีแทนสีผมสีผิวสีตาอยู่แล้ว ดังนั้นเป็นสีที่อยู่ในธรรมชาติของพื้นผิวหรือว่าสีที่เป็น Undertone ของคุณเองค่ะ เอาละค่ะ เซตนี้นะคะจะเป็นเซตที่ชื่อว่า Neutral คือคนที่ดูมีทั้ง Warm และ Cool Undertone นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นสเกลแบบนี้ โอเค นี่แหละค่ะ คือเอ่อตัวผ้าเดฟนะคะ คือเซตผ้าเดฟที่เป็นอุปกรณ์นะคะของการทำ Personal Color ในส่วนที่หา Undertone ของผิวนะคะ ซึ่งเป็น step สำคัญ step แรกในการเทียบสีผิวเลยค่ะ ที่จะต้องหา Warm กับ Cool Undertone ก่อนนะคะ แล้วเป็นยังไงบ้างจากการที่ทุกคนได้สังเกตเห็นการนำผ้าเดฟนะคะ มาเปลี่ยนทั้งหมด สาม เซตบนผิวของโค้ชนะคะ โดยดูสีผิว สีผม สีตา ให้เกิดความ Balance and Harmony นะคะ ส่วนหนึ่งต้องขอบอกอีกทีนึงว่าโค้ชนะคะมีการแต่งหน้านะคะแล้ว และการแต่งตัวให้เข้ากันกับสีที่เป็น palette สีที่ใช่ของโค้ชมานะคะ ดังนั้นเราก็จะดูดูได้เหมือนกับอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบสีนี้มันดูไปในทิศทางเดียวกันได้ใช่ไหมคะสำหรับคนที่นะคะจะไปเทียบสีอะค่ะ สาเหตุที่เราจะต้องใช้สีธรรมชาติเลยนะคะ จะดีที่สุดเนื่องจากว่ามันจะไม่ถูกสีของเมคอัพรบกวนสายตา แล้วจะไม่ถูกสีบางอย่างนะคะ ที่มันไม่ใช่สีดั้งเดิมแท้ๆหรอกนะคะ อย่างเช่น ถ้าคนที่ทำสีผมมาจะต้องมีการปิดนะคะ ผมโดยใช้ผ้าขาว เพราะว่าผ้าสีขาวเนี่ยจะเป็นตัวแทนที่เป็นสีกลางที่สุด หรือแทนแสงขาวนั่นเอง หรือแสงธรรมชาตินะคะ และก็นะคะคนที่สักสีคิ้วไปเทียบสีเนี่ยก็ต้องนะคะพยายาม เอาสีที่เป็นมาสคาร่าคิ้วสีเดิมอะค่ะ ทาทับไปก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้มันรบกวน ไม่ให้สีเนี่ยมันถูกการเป็นคลื่นสีที่มันรบกวนกับสายตาของทั้งตัวเราเองนะคะ แล้วก็ทั้งกับโค้ชนะคะ ยังไงก็ตามคนที่เขามีประสบการณ์ในการทำ personal color เนี่ยเขาอาจจะมองสีของคุณออก แต่ว่าคุณจะมองสีตัวเองไม่ออก เนื่องจากว่ามีสีอื่นรบกวนที่เป็นสีที่ไม่ใช่นะคะ แล้วก็นะคะต้องลบเมคอัพออกค่ะ ทีนี้เมื่อกี้นะคะที่โค้ชทำไปก็จะเป็นตัวอย่างในการหาเรื่องของใช้ผ้าเดฟในการหา undertone ค่ะ การได้ warm กับ cool undertone เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ช่วยในการแต่งตัวของเราได้เยอะแล้วนะคะ แต่การมาเทียบ personal color มันจะเป็นอะไรที่แบบเป็น process ที่ลึกไปอีกกว่าการที่หา warm กับ cool undertone นะคะนะคะ มาสรุปกัน คนที่ได้เป็น warm undertone เลยนะคะ ก็จะมี base ของสีที่เป็นสีเหลือง สมมุติว่าอยากใส่สีแดงอ่ะ ก็ต้องเป็นสีแดงที่ติดไปทางมีเม็ดสีเหลือง หรือว่าความสว่างแบบเหมือนมี ไฟสีเหลืองหรือพระอาทิตย์สีเหลืองสาดลงไปบนสีแดงนะคะ ส่วนคนที่เป็น cool undertone เนี่ย ถ้าอยากจะใช้สีแดงก็ต้องเป็นสีแดงที่มีเม็ดสีหรือสาดแสงหรือสาดสีน้ำเงินไปบนสีแดงนะคะ ถ้าให้โค้ชยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นแบบนี้ แรงมาแล้วนะคะ อ่า อยู่ดีก็เสกเสื้อขึ้นมา อันนี้นะคะก็จะเป็นสีแดงที่โค้ชบอกว่าเหมือนเราสาดไฟสีส้มลงไป สาดไฟสีเหลืองลงไป แดงก็จะมาเป็นอุณหภูมิที่ให้ความรู้สึกว่า ร้อนอุ่นร้อนอุ่นนะคะอ่ะทีนี้สีแดงที่สาดสีฟ้าสีน้ำเงินลงไปนะคะ ก็จะเป็นแดงแบบ เฮ้ยดู เป็นไงคะ ดูเย็นดูชุ่มฉ่ำนะคะ ดูชุ่มฉ่ำดูเย็นเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นแดงของสองอย่างนะคะ และเช่นเดียวกันค่ะ เทคนิคที่เวลาโค้ชแบบให้กับคนที่ยังไม่ได้ทำ personal color หรือว่าเวลาที่ลูกค้าเทียบสีแล้วนะคะ แล้วก็เป็นไปหาสีเสื้อผ้าเองเวลาไปช้อปปิ้งเนี่ย ก็จะใช้วิธีนี้คือไปหยิบมานะคะในสองสีแดง แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่ palette ตัวเองไหมอย่างน้อยคือให้ดูให้ออกนะคะ จากประสบการณ์ในการมาเทียบสีกับโค้ชแล้ว ก็จะให้ใช้วิธีเอามาทาบหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็นะคะดูสเกลของตัวเอง แล้วก็ เปิดปุ๊บ ก็จะรู้สึกว่าอันไหนที่มัน happy ดีต่อใจมากกว่ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้กับเสื้อผ้าทุกสีเลยนะคะ ในคลิปหน้าใน Ep หน้าถัดไปเนี่ย จะมาพูดถึงเรื่องของ seasonal color ค่ะ ก็นะคะ เรามาฟังต่อว่า seasonal color สีฤดูกาลเนี่ยกับ warm กับ cool undertone เนี่ยมันมีความสัมพันธ์ยังไงเชื่อมโยงกันยังไงนะคะ ไปต่อกันที่คลิปหน้าโทนกับคนที่เป็น
Undertone
warm undertone มี
ที่
contrast ตัดกันมากๆตกอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าเป็นฤดู
จะ
winter นี้เรียกว่า
ถ้า
flag นะคะบรรยากาศของความเป็นฤดูกาลนั่นเองค่ะการ
เห็น ดู
winter เราลองดู character ของสีค่ะ
โทน
แต่มีความ soft หลายคนชื่นชอบในฤดูกาลนี้เพราะมีความ earthly ก็คือสีเข้มของเขาบรรยากาศของ
คือนี่
autumn กับสปริงคนที่เป็น warm จะตัดสูตรตัดในโทนสี autumn สีของความเป็น dominant หรือผู้นำหรือ conservative มากกว่า เป็นเทคโนโลยี การสื่อสารความรวดเร็วความฉับไวผลออกมาในเชิงของบุคลิกภาพของเราเลย